สว่านแบตเตอรี่ DeWALT รุ่น DCD 996 18 โวลต์ ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ครับ มาดูการเจาะ กระแทกกัน กับเสาปูน แรงจัด โอ้โห มันเข้าขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ Ironjames Channel ครับ วันนี้ได้สว่านใหม่มาอีกตัวแล้วครับ ของ DeWALT นะครับผมเป็นสว่านพี่บิ๊ก คลิปที่แล้วผมรีวิวตัวนี้ไปนะครับผมเป็นตัวเล็กตัวนี้ คลิปนี้ผมมารีวิวรุ่น DC D996 นะครับของ DeWALT ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับผม ใช้ 20 โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่เป็นสว่านตัวใหญ่นะครับแถม ด้ามจับมาให้เพราะตัวนี้ใช้งานหนักนะครับ น้ำหนักหนักมาก ครับผม ไปดูตัว body กันนะครับผม นี่ก็จะมีตัวตะขอให้นะครับตะขอด้านข้างเอาไว้แขวน นะครับผม ก็ปรับได้3ระดับ 1 2 3 ระดับนะครับ speed ได้3ระดับครับผมตัวนี้ได้แค่2นะครับผมตัวเล็กนี้ torque ปรับได้อยู่11ระดับนะครับผมตัวนี้เป็นปรับเจาะตัวนี้เป็นกระแทกแต่ตัวนี้กระแทกแรงมากนะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าแรงยังไงแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่สามารถเช็ค ขนาดเช็คไฟของแบตเตอรี่ว่าอยู่ในระดับไหนนะครับตัวนี้กดที่ตัวรูปแบตนี้ครับตัวนี้นะ ก็จะรู้ก็จะมีขีดวิ่งวิ่งวิ่งนะครับตัวนี้เหลือ2ขีดนะครับพอใช้งานได้อยู่นะ ก็ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาพวกนี้ก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเช็คไม่ได้ตัวนี้10โวลต์ 10.8 โวลต์นะครับ ก็ และอีกอย่างหนึ่งมีไฟนะครับ นี่ไฟส่องไฟแสงสว่างนะครับไฟส่องแสงสว่าง นี่ ก็จะมี อยู่3ระดับนะครับ ระดับ ตัวนี้ ระดับที่1ระดับที่2ครึ่งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายนี่เป็นไฟฉายได้เลยนะครับแล้วก็ปั๊มที่ไฟฉาย นะครับ ถ้าเป็นไฟฉายตัวนี้ก็จะสว่างมากนะครับ ปรับ ตัวนี้ก็จะสว่างน้อยลงตัวนี้ก็จะน้อยลงอีกนะครับสำหรับงานเหมาะสำหรับงานนะครับผมถ้าไฟไม่มีก็ จัดตรงนี้เลยนะครับก็จะสว่างสวยจริงๆทีเดียวเชียวนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่า สว่านตัวนี้นี่จะแรงขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองเจาะ วัสดุที่เราเตรียมมานะครับว่าสว่านตัวนี้ มันแรงแค่ไหนนะครับผม ตัวนี้เราใส่กับชุด ใส่ดอกก่อนนะ นี่อันนี้ตัวที่ผมรีวิวไปนะครับนี่อันนี้ speed ที่2อันนี้ปรับ3นะครับ นี่นะ ดูความไวนะครับนี่3ลองดูครับ ไป ลองไปเจาะเหล็กนะครับเดี๋ยวลองเจาะเหล็กตัวหนาๆเหล็กบีมตัวนี้นะครับผม ลองดูว่าจะแรงไหมนะครับผม สุดเลยครับเอาไป หนาจัดหนาจัด โอ้โห ทะลุนะครับ ทะลุนี่นะครับผม นี่ใช้ได้ครับใช้ได้ เอานี่ครับเหล็กกล่อง กล่องนี่น่าไม่มีปัญหา นี่ ดูเหล็กแบนอ่ะเอานี้เอาเหล็กแบนหนาเนี่ยเหล็กแบนหนา5 มิลเนี่ยอ่ะมา ลองเหล็กแบนหนา5 มิลไป <coughs> เรียบร้อยนะครับผม ผ่าน เหล็กกลองเหล็กกลองเหล็กกลอง4 หุน นี่เราใช้ดอกน่าจะดอก5 มิลนะครับผมดอกเนี้ยดอกเจาะ high speed ทะลุเลยครับทะลุเลย โอ้โห เหมือนกระเจาะกระดาษ นี่ นี่เหลี่ยมตันครับเหลี่ยมตันเพลาตัน เพลาตันนะครับ โอ้ทะลุอย่างง่ายดาย แจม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  ไม้ไหมไม้ไหมครับเจาะไม้ไหมเอาเปลี่ยนดอกใหญ่แล้วครับเปลี่ยนดอกใหญ่เลย ในดอก10 มิลแล้วครับเจาะไม้ครับ นี่เอาดอก10 มิลอย่างเงี้ยเจาะไม้เลยนะ ถ้าเป็นสว่านตัวเล็กนี่ไม่ค่อยไหวนะครับเอาตัวใหญ่เลย แต่สว่านตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เป็นไขควงตัวนี้นะครับเพราะน้ำหนักค่อนข้างเยอะแต่ถ้าใครกล้ามใหญ่กำลังเยอะก็ใช้ได้นะครับผมใช้ในงานเจาะเน้นเจาะ นะครับ10 มิลครับ10 มิล ไม้เนื้อแข็ง เอา โอ้โหอีรูครับอีรูอีรูนึง ถ้าไม่ได้ เอ้าสบายสบายนะครับ โอ้โห โอ้โห ทะลุครับทะลุ ครับ เจาะปูนครับเจาะปูน ไปเจาะซีเมนต์กันปรับกระแทก ปรับกระแทก ครับไปลองกันครับไปลองกัน
คน เอาลองครับลองก่อนลองก่อน
เอาเลย โอ้โห นี่นะครับผม แรงมากนะครับสว่านตัวใหญ่นี้นะครับผมโอ้ ซื้อมาในราคา 5,000 กว่าบาทครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับผมตัวนี้ นี่เราใช้เป็นหัวไขควง สว่านนะครับอ้าวนี่ใช้เป็นหัวไขควงครับ ขันน็อตไปสว่าน เอา แน่นจัดนะครับผมแน่นจัดจริงๆ เยี่ยมเลยนะครับอ่ะโอเคครับผม ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ ทดลองใช้ดอกสว่านตัวสว่านแบตเตอรี่นะครับของตัว DeWALT ตัวใหญ่นะครับผมก็ใช้งานในการเจาะนะครับจะดีกว่าในการขันก็ใช้เป็นสว่านตัวเล็กแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้ใช้งานคล่องเบาสบายนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ส่วนมากผมจะใช้เจาะนะครับ เจาะกระแทกในงานทำงานเหล็กดัดของผมนะครับผมในงาน ที่ ไม่ต้องใช้สว่านกระแทกโรตารี่นะครับบางงานนะครับแต่เราจะไม่ได้ใช้เจาะทุกรูนะครับเดี๋ยวสว่านก็จะพังเสียก่อนนะครับ ครับแล้วก็ใช้เป็นการเจาะเหล็กรูเนี่ยผมจะใช้ดอก10 มิลเนี่ย กับดอก6 มิลพวกเนี้ย บ่อยๆนะครับก็ใช้ตัวเนี้ย ในการเจาะนะครับเพราะสว่านนี้ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับมีตัวด้ามจับแบบนี้นะครับผมอ่ะ ลองซื้อลองหาใช้กันดูนะครับผมสว่าน DeWALT นะครับผมตัวนี้18 โวลต์นะครับแต่แบตเตอรี่20 โวลต์นะครับผมผมลืมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ผมบอกแค่ตัวแบตนะครับแต่ ตัวของสว่านนี่18 โวลต์นะครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับสว่านสำหรับงานหนักครับผมสว่านแบตเตอรี่ครับก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ ขอไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ